สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวจะพามาชมผลไม้ในอำเภอแก่งกระจานครับเดี๋ยวไปถามพี่เขาครับว่าแถวนี้หมู่บ้านอะไร ไปครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่แดงจ้า
พี่แดงอ๋อแถวนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านถ้ำเสือจ้ะ
หมู่บ้านถ้ำเสือก็อำเภอแก่งกระจาน
จ้ะ อำเภอแก่ง
เพชรบุรีบ้านเราครับนี่ครับ
ใช่จ้า ผลไม้บ้านๆค่ะผลไม้พื้นบ้าน
สมน้อยบ้านๆครับไม่มีสารแน่นอนครับไม่
ใช่
ปลูกเลยธรรมชาติครับนี่ครับส้มโอขายยังไงครับส้มโอ
ใช่ค่ะ ส้มโอเบอร์ใหญ่ก็80 บาทจ้ะค่ะ
ลูกละ80แต่ลูกใหญ่มากครับ
ใช่ แต่ลูกใหญ่ค่ะเนื้อดีมาก
นี่แล้วก็
เนื้อดีเนี่ยค่ะแกะเป็นแพ็คดู แกะเป็นแพ็คแล้วค่ะเนื้อฉ่ำค่ะ
นี่ครับโอ้โหส้มโอ มีพริกเกลือด้วยครับ สวยสวยเลยแล้วก็มี
มีมะม่วงค่ะเนี่ยมะม่วงดองที่ว่ามะม่วงเราเก็บมาดองไว้เราจะ
มะม่วง อ๋อ
ทำเป็นมะม่วงแช่อิ่มขายค่ะ
นี่ก็ทำเอง
ทำเอง
แล้วเตานี่ทำอะไรครับเนี่ย
เตานี่คือว่าเดี๋ยวต่อไปว่าจะย่างปิ้งไก่มั่งอะไรมั่งข้าวเหนียวอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ อยู่ตรงนี้พิกัดก็อยู่ทางวัด
ค่ะทางขึ้นวัดถ้ำเสือเลยค่ะขึ้นไปนิดนึงก็ถึงวัดถ้ำเสือแล้ว
อ๋อทางเข้า ทางเข้าวัดถ้ำเสือนะครับนี่ครับมีส้มโอครับ
ใช่ค่ะ
ก็ เพื่อนๆก็มาเที่ยวแก่งกระจานแวะมาอุดหนุนกันได้ครับนี่แหละครับ
<laughs>
นี่แหละครับซาเล้งจอดอยู่ทางเข้าวัดถ้ำเสือครับวันนี้ก็เคิร์มก็ขอขอบคุณ พี่แดง
ค่ะ
มากๆครับนี่ครับ
จ้าเอานี่ไปทานด้วยนะคะ
ขอบคุณครับนี่ผู้ลาวน้ำกันนะเนี่ยโอ้
<laughs>
เออหนูเอยแดงจะตาวอยู่แล้วผึ่งเจ้าหูผู้ลาวน้ำกัน
อ๋อ เออ เออ <laughs> ก็ว่ามาเขาย่อยแล้วก็ยาบนี้เขาย่อยนะเขาย่อยแถวตะพังอะไรพวกเนี้ยนะเขาก็จิ๋ว
อ๋อ แหมจะตายไปแล้วครับก็ขายอยู่ทางเข้าวัดถ้ำเสือครับเพื่อนๆมาก็แวะมาอุดหนุนกันได้ครับ นี่ครับก็ซาเล้งอยู่ตรงนี้พี่ก็บอกพี่แดงบอกว่าขายทุกวันครับ ไปครับวันนี้เคิร์มก็สวัสดีครับ